ไปดู พี ที ประจวบ เอฟ ซี ที่สนามสามอ่าวครั้งแรกไปกันครับผมสำหรับใครที่อยากหาร้านคาเฟ่นั่งชิลๆริมทะเลแถวคลองวานนะครับผมก็แนะนำเลยครับที่ร้าน Welcome Cafe กาลปังหารีสอร์ทนะครับก็ถือว่าอยู่แถวคลองวานนะครับบรรยากาศริมทะเลคลองวานนะครับแล้วก็นั่งรับลมชมทะเลแล้วก็ถ่ายรูปชิลๆได้เลยครับแล้วก็รสชาติของกาแฟก็ถือว่าดีที่สำคัญร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนผมเองครับมากันได้ครับทีมเยือนนักฟุตบอลก็ชอบมานั่งกินกันโกโก้มะพร้าวเมนูเด็ดเลยครับสำหรับที่นี่ได้เวลาเดินทางสู่สนามสามอ่าวสเตเดียมรังเหย้าของทัพต่อพิฆาตนะครับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับก็สนามก็อยู่ในตัวเมืองเลยครับเดินทางง่ายมากนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ที่พักกับที่ผมมานอนด้วยนะครับก็บรรยากาศก็ถือว่าเป็นวันศุกร์นะครับอาจจะคนไม่เยอะมากนะครับวันนี้ก็เป็นเกมที่เปิดบ้านพบกับสโมสรลำพูนวอริเออร์ครับเตะคู่เดียวในวันศุกร์ครับก่อนอื่นเลยก็ขอย้อนพาเพื่อนๆไปชมช็อปของสโมสร พี ที ประจวบนะครับก็อยู่บริเวณหน้าสนามนะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ปีนี้ก็ถือว่าเสื้อผ้ามีให้เลือกเพียบเลยครับมาในแบรนด์อารินะครับสีสันสดใสนะครับสามสีแล้วก็มีเสื้อซ้อมให้เลือกกันครับได้เวลาเข้าสู่บริเวณข้างในสนามสามอ่าวสเตเดียมนะครับซึ่งฤดูกาลก่อนนะครับสนามสามอ่าวสเตเดียมนะครับคว้ารางวัล Best Ground Stadium ของปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่มอบให้กับสนามที่มีพื้นหญ้าที่เนียนกริบนะครับแล้วก็บรรยากาศที่สนามดีมากครับก็สมรางวัลเลยครับและนี่ก็คือโค้ชเตี้ยนะครับสะสมพบประเสริฐครับเจ้าของฉายามูรินโญ่เมืองไทยครับผู้ปลุกต่อพิฆาตให้บินสูงถึงขนาดนี้ครับผมตามแกมาตั้งแต่สมัยแกคุมการท่าเรือนะครับเป็นโค้ชที่มี character โดดเด่นมากวาทะลูกหนังเพียบเลยครับนักเตะทั้งสองทีมก็เดินลงสู่สนามครับก่อนเกม พี ที ประจวบก็เพิ่งถล่มเมืองทองมาสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนลำพูนนะครับแพ้ท่าเรือมาสองประตูต่อศูนย์ครับเกมเริ่มก็ไปดูไฮไลท์ในระหว่างเกมกันเลยครับรูปเกมก็เป็นประจวบนะครับพับสนามบุกใส่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านประตูนนท์ม่วงงามนะครับที่เกมนี้ถือว่าเซฟเยอะมากๆนะครับหลังจากที่ไปกินกาแฟแล้วเจอกันมานะครับก็ส่งกำลังใจให้แกก่อนเกมนะครับก็ถือว่าโหดจริงๆครับในเกมวันนี้คว้า เอ็ม วี พี ด้วยลำพูนนานๆจะมาทีครับจากลูกยิงของเอ็มลาป้าตู้มไปไหนไม่รู้แล้วก็ประจวบบุกต่อนะครับแล้วก็ยังติดอาลีซิโซโก้เกมนี้ก็เด่นไม่แพ้กันนะครับสำหรับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลนะครับกลับมาลำพูนอีกครั้งหนึ่งเอาจริงๆประจวบนี่เจ้าบ้านนี่น่าจะได้นำหลายครั้งนะครับจากจังหวะโอกาสเพียบเลยแต่ก็ยังติดนิดนิดหน่อยๆครับกองหลังลำพูนก็ถือว่ายังทำหน้าที่กันได้ดีสุดๆเลยครับไม่อยากจะเชื่อว่าลูกนี้จะไม่ได้ประตูได้ยังไงครับก็ต้องติดเซฟโนนอีกหนึ่งรอบนะครับเกมนี้เขาสุดยอดจริงๆครับพลังกาแฟเวลคัมคาเฟ่ครับผมลำพูนมาน้อยแต่ต่อยหนักนะครับลูกนี้ครับอนันต์ยอดสังวานโซโล่เดี่ยวมาให้กับเอ็มลาป้าล็อกหลบโกยิงไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายนะครับจังหวะโอกาสทองทั้งทั้งครึ่งแรกแทบจะไม่มีเลยครับเป็นครั้งนี้ครั้งเดียวเลยที่ได้ยิงนะครับหลังจากหมดครึ่งแรกนะครับก็มีรถดูแลหญ้านะครับมาทำให้พื้นหญ้าเนียนกริบนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่สนามนะครับที่มีการดูแลหญ้าได้ดีขนาดนี้ครับเท่าที่เคยเห็นมาก็มีอย่าง บี จี ปทุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพลังการตอนจัดที่คิงคัพนะครับสำหรับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็สมแล้วนะครับที่ปีที่แล้วนะครับได้รางวัล Best Ground Stadium of the Year นะครับก็เป็นรางวัลที่พื้นหญ้าที่สนามดีที่สุดในปีที่ผ่านมาครับก็เนียนกริบจริงๆครับสำหรับสนามสามอ่าวสเตเดียมครับ และเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเล่นเกมนัดที่หนึ่งร้อยของประสิทธิ์จันทุมนะครับกองกลางจากสโมสรพีทีประจวบนะครับโดยเจ้าตัวนะครับก็เคยอยู่กับสโมสรสุพรรณบุรีครับก่อนถือว่าก้าวเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพต่อพิฆาตนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของทัพต่อพิฆาตพีทีประจวบนะครับโดยนายกเกียร์นะครับมามอบเสื้อให้เองเลย เกมครึ่งหลังก็เป็นของประจวบซะเป็นส่วนใหญ่ได้ยิงจ่อๆออกอย่างเหลือเชื่อเลยแต่เป็นทีมเยือนนะครับที่บุกน้อยนะครับแต่มาแต่ละครั้งนี่ถือว่าน่ากลัวนะครับและลูกนี้นะครับก็เริ่มจากหม่องมรวินนะครับจ่ายไปให้สุรัตน์ล็อกมาแล้วก็โดนประสิทธิ์รวบไปนะครับผู้ตัดสินตอนแรกปล่อยไปก่อนนะครับก่อนที่จะมีการไปดู วี เอ อาร์ แล้วก็ตัดสินให้เป็นจุดโทษนะครับลูกนี้ก็ถือว่ามีการปะทะกันจริงๆนะครับประสิทธิ์นี้ถือว่าเกือบแย่เลยครับทำโดนจุดโทษด้วยนะครับในนัดที่หนึ่งร้อยนะครับผู้ตัดสินวลินทร์สัสดีนะครับเดินมานะครับหลังจากที่ไปเช็ค วี เอ อาร์ นะครับแล้วก็เดินมานะครับก็ตัดสินให้เป็นจุดโทษของทีมเยือนนะครับผมบุกน้อยแต่บุกนะนะครับสำหรับทัพราชันโคขาวและผู้ที่รับหน้าที่สังหารก็คือก็คือวิลเลียนโมต้าครับกองหน้าบราซิลนะครับที่เคยอยู่กับทัพต่อพิฆาตนะครับยิงทีมเก่าซะด้วยนะครับวิ่งไปดีใจกับแฟนบอลนะครับที่วันนี้มาเยือนไม่เยอะนะครับสำหรับแฟนบอลลำพูนครับน่าจะมาไม่ถึงประมาณสิบกว่าคนเลยด้วยซ้ำนะครับก็ได้เฮกันไปก่อนครับสำหรับทีมเยือนครับในช่วงห้านาทีสุดท้ายนะครับก็ใครๆก็คิดว่าน่าจะเป็นสามแต้มของราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ครับแต่ยังไม่จบครับแต่ประจวบในบ้านเขาไม่ยอมง่ายๆนะครับลูกนี้ยิงติดหัวของวิทยามูลวงศ์นะครับผู้ตัดสินไม่เป่าหยุดเกมทั้งทั้งนั้นนะครับมีการเจ็บหัวเกิดขึ้นนะครับจนมาที่จุดโทษปัญหานะครับแล้วก็เป็นตาอัวเฟเรล่ายิงเข้าไปนะครับยิงทีมเก่าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตาอัวก็เคยอยู่กับสโมสรลำพูนวอริเออร์ครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็นดราม่าทุกคนก็เห็นกันหมดนะครับผมเห็นกับตาก็ส่วนตัวก็คิดว่าไม่ควรเป็นจุดโทษครับแทบจะไม่มีการ contact อะไรเกิดขึ้นนะครับก่อนจะจบด้วยผลเสมอนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับผมมาเยือนอีกแน่นอนครับสำหรับสามอ่าวสเตเดียมครับของสโมสร พีทีประจวบ เอฟ ซี นะครับบรรยากาศในเมืองร่มรื่นนะครับริมทะเลนะถือว่าชิลมากนะครับก็ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบบรรยากาศชิลๆหาร้านกาแฟนั่งรับลมริมทะเลนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเมืองสามอ่าวครั้งหน้าจะมาอีกแน่นอนครับก็ถือว่าประทับใจในทริปนี้ครับ